หมอหล่อมาก ตอนนี้เสียอาการแล้วหนึ่งเชิญชวนทุกคนแบบให้ลองมาดูนะคะ หมอหล่อจริงๆบอกต่อเลยตอนนี้คือนั่งสบตาไม่ไหว
ครับ
หมอร้องเพลงเพราะด้วยได้ค่ะ
ร้องร้องร้องได้อยู่ครับ <laughs> เป็นครูสอนร้องเพลง
ใช่ค่ะ เดี๋ยวไปสอนให้เลยค่ะหมอ
โอ้
เธอสบายดีไหม เป็นคำถามที่ยังคงวนอยู่ซ้ำๆอยากรู้แค่เพียงเธออยู่ตรงนั้น ที่ไม่มีฉัน
ชีวิตจะเป็นไงคิดเหมือนกันบ้างไหม
โอ้
ฉันก็คิดถึงเธออยู่ซ้ำๆหวังให้เพียงเธออยู่ตรงนั้นจะสุขใจกว่าฉันอยากให้เธอยิ้มได้เหมือนเก่าเหมือนตอนเรารักกัน
เอ็ดโด
เป็นวิธีกล่อมลูกค้าก่อนที่จะฉีดโบท็อกซ์กัน
เออ
ไม่เจ็บนะทุกคน
นะคะ
เดี๋ยวมารอดูว่าเจ็บไหม